มาแล้วไหม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ อีกแล้วนะจ๊ะทุกคน มื้อนี้พามากินข้าวแลงนะจ๊ะเนาะ เมนูมื้อนี้ก็มีนี่จ้าทุกคน แกงเห็ดเนาะจ้ะ แกงเห็ดขาวใส่ผักอีตู่เนาะ แล้วก็มี
หอม
หมกปลาซิวเนาะ มีแจ่วมะกอกหน่อยนึงค่ะ ผักก็มีมะแตงเนาะค่ะเนาะ ก่อนจะกินแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวเด้อจ้า มาจ้า มาแซ่บๆนำกัน เด็กๆก็อยู่ทางหลังเนาะค่ะเนาะ ตากับยายกินอยู่ทางหลัง แม่ก็อาจจะตาบวมๆจักหน่อยเด้อทุกคน อันภูมิแพ้กำลังขึ้นอีกแล้ว ภูมิแพ้กำเริบอีกแล้วเนาะค่ะ อากาศเปลี่ยนจ้ะ พักผ่อนไม่เพียงพอแด่เนาะ ก็เยอะต้องได้กินยาเนาะค่ะทุกคน กินยาแล้วก็นอนแต่เว็น เป็นโรคประจำตัว โรคแพ้ แพ้ทุกอย่าง แพ้โผพอ
คนข้างๆก็แพ้บ่
เออ มาเด้อ มาแซ่บๆนำกัน แกงเห็ดขาวโอนๆเนาะ เห็ดเก็บใหม่เลยเนาะจ้ะ
อ่อนเนาะ
หอม
ลองซื้อเนี่ย หมกปลาซิวจ้ำแจ่วกอกพี่น้อง
หมกปลาซิว แต่ว่าก้อยแจ่วมะกอกมาจักหน้อยเนาะจ้ะ ปลาซิวในสระนั่นแหละทุกคน ปลาซิวน้อยเนาะ แกงเห็ดแซ่บพี่น้อง เห็ดขาว
แกงลาว แกงแต่เห็ด
แกงแต่เห็ดเนาะค่ะ แต่มื้อนี้ไม่ได้แกงเสิร์ฟอันยานาง ไม่ได้ไปเก็บยานาง ปกติต้องแกงเสิร์ฟยานางเนาะ มันจะแซ่บไปอีกแบบนึงเนาะค่ะ หมกปลาซิวก็แซ่บพี่น้อง แม่มีกินหลายไปเลย มันมีกุ้งตัวน้อยเนาะ กินพละขั้น
มีกุ้งปนหน่อยนึง จำนิดนึงละ
หมกเสิร์ฟใบตองจ้ะทุกคน หมกเสิร์ฟใบตอง จี่ไฟหอมๆเนาะจ้ะเนาะ แม่เลยเอาแต่ตอนปลา <laughs> หนาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลมแฮงจ้ะ เด็กๆก็อยู่ข้างหลังเนาะ เดี๋ยวก็มากวนอีก
เป็นแต่สดกันนะครับพี่น้องนะ
เห็ดขาวมันดอกเหยื่อนะพี่น้อง ดอกเหยื่อแต่ว่ามันอ่อน ไม่ได้ตัดตีนเลยเนาะ ซื้อมาแม่ซื้อมาลองยิกตีนเบิ่งไม่ได้ตัดตีนเห็ดเลยแกงเลยจะล้างเลยแกง เห็ดออกใหม่เนาะจ้ะ
มีแต่แนวคักครับพี่น้องมื้อนี้ หมกปลาซิวจับแจ่วกอกนี่ก็แกงเห็ดบดใส่อีตู้เนาะ
อาหารบ้านๆเนาะค่ะทุกคน จำแจ่วจักน้อยจ้ะ แบบ มื้อนี้บ่มีผักมีแต่มะแตง เสียงน้ำพุจ้ะ
ขาโตได้ตัวนี้
เอาผักอีตู่นำแม่มันจะหอม สูตรกับผักอีตู่เนาะทุกคน กินกับข้าวปุ้นกับแซ่บเนาะผักอีตู่ มาเด้อมากินนำกันทุกคน <laughs> อยู่กรุงเทพก็น่าจะมีเนาะเห็ดขาวเนาะ
มี
กรุงเทพก็น่าจะมีเนาะทุกคนเห็ดขาว เพราะว่ามันปลูกได้เนาะ มันเป็นเห็ดที่ปลูกได้เนาะค่ะ พ่อบ้านก็ไม่มักเว้าเด้อ แล้วแต่อารมณ์เพิ่น บางมื้อเพิ่นก็เว้าหลาย บางมื้อเพิ่นก็ไม่เว้าเนาะ จะเบิ่งดูจะเห็นบ่เจ้าหน้าที่นั่นน่ะ เจ้าเห็นหุงบ่
หก
เดี๋ยวส่งท้ายจะขำเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาละเหงาโพดเนาะจ้ะทุกคน มกป่ากับมกเสื้อผ้าอีตู
ส่งท้ายคำนี้บอก ไปตู้ผมเนาะ
นั่นละนั่นละ คำเยอะๆแล้ว
เอาคำนี้เลยพี่น้องส่งท้าย
สูตรน้ำเนาะค่ะเนาะทุกคน สูตรน้ำแล้วมีแห้งเนาะอากาศหนาวๆเนาะ สูตรน้ำแกงอุ่นๆเนาะค่ะ
น้ำปลาแดก
<laughs> จ้าเดี๋ยวคลิปนี้แม่เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าทุกคนเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้าทุกคนมากินต่อ <laughs> แม่ก็กินต่อเนาะ